ความสดเหมือนยกทะเลมาหาท่านถึงที่ พบกับคาราวานอาหารทะเล ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร อ่าวไทย ยกทัพบุกอำเภอวัดโบสถ์ณลานวัดท่างามอำเภอวัดโบสถ์กว่า 2 วัน งานเริ่มในวันที่ 11-12 ตุลาคมนี้ ภายในงานพบกับอาหารทะเลมากมายหลากหลายชนิด หมึกหลากหลายสายพันธุ์ หอยสดๆ ส่งตรงจากแหล่ง ยังไม่หมด จัดหนักจัดเต็ม ด้วยกุ้งก้ามกรามบางเลนกำแพงแสนนครปฐมตัวใหญ่ size big มาในราคาปากบ่อ และกุ้งขาวตัวเป็นๆสดๆ จากฟาร์มกุ้งสายฟ้า พร้อมบริการเผาย่างฟรีทุกรายการ ภายในงานยังมีร้านค้ามากมาย อาทิเช่น เจแอนยำนรก ปลากระพงทอดน้ำปลา หอยทอดไส้ทะลัก และยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจากคาราวานแซ่บแน่แค่ลอง ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร ณ ลานวัดท่างาม อำเภอวัดโบสถ์วันที่ 11-12 ตุลาคมนี้